หน่อยลูกนิดหน่อย นั่นแหละเอาโคก
อืมตามเรา อืมชิมโชว์ดิ
คำโต
อืมเป็นไงอร่อยไหมลูก
อร่อย
ยิ้มก่อน นะครับก็วันนี้นะครับเมนูมื้อเย็นของเรานะครับ เป็นหมู ย่างครับผม นี่นะครับ ก็หมักสูตรสูตรเด็ดนะครับสูตร เชฟออฟเหมือนเดิมนะครับใบเนียมนะครับผม
ดาวไปเลย
นี่ครับ เต็ม ถาดเลยครับถ่าย YouTube ดิ เดี๋ยวก่อนมาช่วยกัน ย่างหมูแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
หืม เป็ด มาชิมเหรอว่าน หืม นี่ครับเมนูย่างเป็ดนะครับ เมนูเป็ดต้ม
ฝาไม่มีชิ้นเล็กๆเลย อืม กี่อันไปแล้ว
นะครับก็เดี๋ยวเราย่างเนื้อนะครับย่างหมูนะครับรอส้มตำนะครับ ส้มตำสูตรเด็ดนะครับกำลังรังสรรค์เมนูอยู่ครับ นี่นะครับ
แล้วเนี่ยจะย้ายโคก
คนตำส้มตำอยู่นี่นะครับอือหือ เชฟอันดา อันดาตำส้มตำมาหรอก ใส่พริกกี่เม็ด
อย่างแรก อย่างแรกเลยใส่พริกกี่เม็ด
อ่า
กินเผ็ดไหม
อันดากินเผ็ดไหมลูก หืม โอ้เนี่ยเออ
สามสี่สี่เม็ดเนาะ
อืม
ใส่นี้ด้วยใส่นี้ด้วยปุ้ม ใส่เข้าไป ปุ้ม นิดหน่อยลูกนิดหน่อยนั่นแหละเอาโคก
อืมตามเรา โอ้โหนี่นะวันนี้อันดามาตำส้มตำให้กินนะครับ
เอาเขียง
น่าจะเสร็จพร้อมกับหมูย่างของเรานะครับ
แม่ก็ว่างั้นแหละ
อันดาอร่อยไหมลูก
หมู
จะอร่อยไหม
เดี๋ยวเสียบเนาะ
อืมหมูย่างของเราก็ใกล้สุกแล้วนะครับ เอาตีนหลบดิตีนเข้ากล่องนั่นแหละ
Okay.
อือหือนี่ครับ เจอ สูตรบายพาสเข้าไปนะครับ สูตรเร่งด่วนนะครับ ดูครับอือหือ โอ้โห สูตรบายพาสนะสูตรนี้ สูตรแบบเร่งด่วน
มันกระตุ้นเข้าตานะ
เสร็จทันแน่นอน เนี่ยดูสีสันอือ
ไหน อึ๊บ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 
นี่ครับ ราคาส้มตำเราก็โอ้โห
แม่ก็ป้อไว้ก่อนนะ แม่ป้อไว้ก่อนว่ากลัวมันกระเด็นเข้าตา
<laughs> แหลกยังเนี่ยดูดิ แหลกยังโอ้โห
ยังไม่แหลกเลยเนี่ย โอ้
นี่ครับกระเทียมยังไม่แหลกเลยครับ
โอ้โอ้ขนมเข้าตา
<laughs> พริกยังไม่แหลกเลยครับ
มันจะไหวไหมเนี่ย
โอ้เก่งยังเลยลูก
จะไหวไหมเนี่ย
อือหือ
แหลกยัง
นี่ครับเมนูเราวันนี้
อร่อยนะ
ย่างหมูนะครับแล้วก็เนื้อส้มตำนะครับแล้วก็ ต้มเป็ดนะครับเป็ดต้มนะครับ นี่ครับโอ้คนตำเราเนี่ยครับสุดสุดยอดเลยครับ ไงลูกอันดาโอเคไหม
แม่ว่ามันจะเข้าตาหนูไหม
เอาน้ำชามกินหน่อยแซะ
ป้อไว้เออป้อไว้อย่างนี้เออป้อไว้ป้อไว้ป้อไว้
<coughs> หมูเราไฟขึ้นแล้วครับ
Okay.
ป้อไว้
ฟันขึ้น
หลับตาหลับตาโขกหลับตาเอองั้นแหละเอาโขกแรง
แสบตาเหรอ
ฮะ อือหือ
อยู่
เอาละ
มันได้ป่ะลูกตามไม่ได้เดี๋ยวให้แม่มันมาตาม
มาไหนมาดู ไหนป้าบ้านป้าไปของไปแม่ดู เอาแหลกแล้วไหนดิ
ใส่เครื่องแล้ว
เดี๋ยวแม่ตักให้เป็นนึง
ตาตาออกมาเอาหน้าออกมา
เอาตาออกมาก่อนลูก
กินส้มน่ะ
เอาตาออกมาไปอยู่กับยาย เยี่ยงยาย
นี่ครับหมูสุกแล้วครับ หมูชาโคนะครับ กินทันทีขี้ทันควันนะผม
Okay.
ผมแม่ ตากองเก็บมาให้ตากองนาง
หมูย่างชาโค ลงไปอีกแล้วนะชุดหนึ่ง นี่นะครับ โอ้โหดูเชฟตำส้มตำของเรานะครับ
ปึ๊บ อย่า
เชฟอันดานะครับ
อย่าอย่าส่งมากนะลูก
โอ้โหอันดา
กระเด็นมาก่อน
อันดานี่กระเด็นเข้าตาไหมลูก
เอง พริกไม่เท่าไหร่แล้วน้ำปลาร้ากระเด็นเข้าเมื่อไหร่นะแม่ดูเลย
อืม อย่างนี้ไปแย่
เบาๆเบาๆร้อน แม่ปรุง
เอาปรุงนี้
พอละ นิดนิดลูกแมวเพิ่งตำ
เอาเหลือพริกไว้ทำไมเนี่ย
เอาจะกินเผ็ดเหรอ
อืม ปลาห้าช้อนนะครับ
โอ้เยอะขนาดนั้นเชียว
จวัด จวัด จวัดหนึ่งจ่วัดหนึ่งไปแล้ว
หนึ ง คิด
โอ้ ยสางแรง
เบาๆนะลูกอย่าเพิ่งโขกแรงนะคนเอาสากคนคนคนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเฉยๆ
อันดานี่มีน้ำนะลูกอย่าโขกแรงลูก นี่ครับตอนนี้เมนู
เหยียบ
ดาหนูกระเด็นลูก
ต้มเป็ดนะครับ
เบาๆเบาๆ
หมูอยู่นี่ครับย่างสุกมาแล้วครับ
พอก่อนลูกพอก่อนพอก่อนเดี๋ยว
สุกหมดแล้วหมูย่างของเรานะครับ
เออ
ก่อนนี้
ชูรสหนึ่งช้อน
มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็น เล็กๆน้อยๆนะครับ
น้ำปลาหนึ่งช้อน
มืดเร็วนะครับก็ทำอะไรก็
เบาๆนะลูก
ลำบากหน่อยนะครับเพราะมืดแล้วนะครับ
เบาๆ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 พอ
โอ
อุ้ยเบาๆก่อน้เบาๆเบาๆ
นี่ครับเชฟเชฟของเรานะครับเชฟหมูตุ๋นนะครับ
ใจเย็นๆอย่าใจร้อนดิ
เชฟหมูตุ๋นนะครับเชฟหมูตุ๋นอร่อยไหมลูก
บีบใส่เลยบีบใส่เลยเออ
ไม่เห็นมีน้ำเลย
นี่ เนี่ยไม่มีน้ำ เนี่ยไม่มีน้ำ
หมูตุ๋นโตขึ้นมาขายของไหม
ดาโปรดใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วเนี่ยถุงอ่ะ
อืม
ใส่ไปเลยลูก
ไม่ใส่ไปแล้วนี่ อ่ะคลุกเลยลูก
ใส่ผมมาเนี่ยวันนี้ หืม ใส่ผมมาลูก
ข้าวหัวด้วย
อ่ะตำดิ เอาช้อนคลุกๆเส้นขึ้นมาแล้วตำใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลย เออเอาช้อน <laughs> ช้อนคลุกขึ้นมาด้วยสิเอาช้อนคุยขึ้นมาด้วย
เอามือเอามือออก
โอ้โห อ่าคุยขึ้นมาด้วยแล้วก็ตามตามตามลูก โอ้เก่งจังเลย อืม เก่งจังเลยลูก
อ่ะเราโขกแม่คุยขึ้นมาอ้าวตาม โอ้
เดี๋ยวมือขยี้ตา
แซ่บ โอ้ยน่าจะอร่อย ทำเสร็จแล้วเรา
โอ้ดูนะครับสีสัน <laughs> เราตำง่ายๆนะครับไม่ต้องมีเครื่องมีอะไรมากนะครับ ตำแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับผม
ไหนนะ อืมไหนแม่ขอดูหน่อยดิ หน่อยนึงเนาะ
อันดากินไหมลูก โอ้พอแล้วลูก
โอ้
พอแล้วลูก
เปรี้ยวขี้แตกเลยลูก ใส่มะกอกไปก็ ยอดแล้ว
ตายมาดูอันดาตามตามดิ
อ้าวชิม
ชิมไหมลูก
ช้อนตักชิมแล้วลูกรอแป๊บนึง
ไหนไหนมาชิมไหม ไหนมาชิม นี่นะครับเดี๋ยวลองชิมส้มตำฝีมืออันดาดูก่อนนะครับ อืม
เค็ม เปรี้ยว
อืม
หวาน ไหนมาดู
มาแล้ว
ไหนมาดู
เปรี้ยว
เปรี้ยว
อืม
วิตามินซีเยอะอืม
<laughs> มาทำกับข้าวกินก็มืดหน่อยนะครับ กะว่าจะมาทำให้ชม
เดี๋ยวแป๊บนึง อีกนิดนึง
เร็วๆนะครับเมนูง่ายๆนะครับก็
มันสุกก่อน
ในช่วงที่ไปออกไปไหนไม่ได้นะครับ ก็มะละกอก็สวน ในบ้านนะครับ
ดูที่อันดา
แล้วก็มะนาว
บางคนบอกว่าเปรี้ยวปื๊ดเลยเรา
มะนาวนะมะกอกอะไรพวกนี้เราก็ มีเองหมดนะครับ
ตักเลย
ก็ไม่อยากออกไปข้างนอกซื้ออะไรกินมากส้มตำใส่เครื่องแค่นี้ก็พอนะครับ
ตักเลยลูก
ก็
เสร็จแล้ว นี่ไข่
เป็ดเป็ดต้มนะครับซื้อมาก็ หมูก็เอามาหมักย่างนะครับ นี่ครับพอเชฟตำส้มตำของเราก็นี่ครับ ไงบ้างลูกค่อยๆตักกันลูกนะเอาไปใกล้ๆลูก
ดา เดี๋ยวล้างมือนะ
ล้างสบู่เลยเดี๋ยวไปล้างสบู่ น้ำพัดไม่ออกมาเลยนะครับ พัด
ตักมาแล้วมันก็อุ่นแต่ต้องรอตัก ตักใส่ลูก
มีอันก้อนๆด้วยอ่ะ
ฮะนี่แหละของแซ่บเลยลูก
เอ้ยมะกอกลูกใส่ไปเลย
มะกอกก็ใส่เลย
มะกอก
นั่นแหละ อืมจับฝีมือแม่แล้วละ แล้วแม่จะได้เอาโค้กไปเก็บ
กินก่อนได้
เอาไข่ใหญ่ๆเลยดีกว่า เป็นต้ม
อืมเอาไปเลยเนี่ย เอาถุงครอบไปเลย
มาไม่เทแป๊บนึง ล้างมือสองข้าง
โอ้โหนี่ครับฝรั่งโอ้โห
Okay.
สั่งมาตำส้มตำ เฮ้ยยูตำตำเป็นด้วยเหรอ โอ้หมูป่าไฟลุกไฟลุกแล้วครับ ไฟลุกแล้วครับ อ่า โอ้โหมันจะไหม้แล้วนะ
ได้หมูชาโค
เออหมูชาโคแล้วลูกอ่ะ นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเมนูของเรานะครับ หั่นหมูนะครับ รอนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวหั่นหมูก่อน
ไม่กินหรอ
ชิมหน่อยเซขอชิมหน่อยเซ อืม ก็สุกแล้วนะครับ
แน่นอนดูไป
อีกนิดหนึ่ง
เอ๊ะเรากินมะขามแค่อิ่มเลย
อืมที่ไหนเนี่ย
หอยออฟไง
นี่นะครับก็เป็นอันไปเสร็จแล้วนะครับเมนูของเราครับ คุณนายครับคุณนายกิน กิน เป็ด ไหนกินโชว์ได้หมดส้มตำอ่ะ
อืม
โชว์ส้มตำโชว์ดิ
อืมสมโช
กินตำโชว์ดิ
ต้มตำมันดา
กินตำดาโชว์ดิ อือหือเป็นไงบ้างรสชาติ อืม ลองกินโชว์ดิ กินมาช่วยเรา เป็นไง กินมาโชว์ดิ
คำโต
อืมเป็นไงอร่อยไหมลูก
อร่อย
โอ้โห
ดี
มาแล้วครับ ก่อนเรามาแล้วครับ มาแล้วครับวายร้ายแห่งทีมงานหมูตุ๋นนะครับมาแล้วครับ อีกชิ้นนี้อีกชิ้นนี้อีกชิ้นนี้ ชิ้นหนึ่งนี้ อืมเปล่าว่าทำคอนเทนต์ลดน้ำหนักแข่งกันดีกว่ามั้งว่า
ไม่อร่อย
เออเอาไหม
อ้าวซิทอัพห้าสิบรอบ
ร้อยดีกว่า ได้ไหมโอ้โหเป็นไงอร่อยไหม โอ้โห
บอกแล้วว่าหนูทำได้แล้วป้าทำได้ด้วย
โอ้โหฝากกดไลค์กดแชร์เรา เดี๋ยว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย